คนบางคนมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร เสน่ห์ที่ไม่ต้องอวด ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ แต่คนรอบตัวกลับรู้สึกอยากอยู่ใกล้และเชื่อใจ พวกเขาคือคนที่มีวุฒิภาวะสูง วุฒิภาวะสูงไม่ได้วัดจากอายุหรือการศึกษา แต่เกิดจากความสามารถในการเข้าใจตัวเองและผู้อื่น การจัดการอารมณ์ และการตัดสินใจอย่างรอบคอบ คนกลุ่มนี้มักมีนิสัยบางอย่างที่ช่วยให้พวกเขาโดดเด่นอย่างเงียบๆ ทั้งในความสัมพันธ์ การทำงาน และชีวิตประจำวัน สิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ไม่ใช่แค่ความรู้หรือความสามารถ แต่คือการกระทำเล็กๆ และทัศนคติที่ลึกซึ้ง ซึ่งคนอื่นมักมองข้ามแต่สัมผัสได้ นิสัยลับของคนวุฒิภาวะสูงที่ทำให้มีเสน่ห์แบบไม่เหมือนใคร ที่คุณสามารถนำไปสังเกตและปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน 1. ฟังมากกว่าพูด คนวุฒิภาวะสูงรู้ว่า การฟังอย่างตั้งใจ ช่วยให้เข้าใจคนอื่นและสถานการณ์ พวกเขาไม่รีบแสดงความคิดเห็น แต่เลือกเวลาที่เหมาะสมในการพูดทำให้คำพูดมีพลัง การฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่เพียงแค่การอดทนรอฟังผู้อื่นพูด แต่เป็นศิลปะและทักษะทางจิตวิทยา ที่สะท้อนถึงความเข้าใจในมนุษย์และความมั่นคงภายในตัวเอง ผู้ที่มีวุฒิภาวะสูง มักเลือกที่จะฟังมากกว่าพูด เพราะพวกเขาตระหนักว่า การฟังอย่างลึกซึ้งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงและมีคุณค่า คนเหล่านี้ไม่รีบร้อนตอบหรือแสดงความคิดเห็นทันที พวกเขามีความอดทน และสามารถรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นผ่านน้ำเสียง ท่าทาง และบริบทของคำพูด การฟังจึงกลายเป็นเครื่องมือในการเข้าใจความต้องการ แรงจูงใจ และความคิดที่ซ่อนอยู่ภายในใจของผู้คนรอบตัว การฟังอย่างตั้งใจยังสะท้อนถึงความเคารพและการให้คุณค่าต่อบุคคลอื่น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดทางอารมณ์แล้ว การฟังมากกว่าพูด ยังช่วยให้ผู้ที่มีวุฒิภาวะสูง สามารถเลือกคำพูดของตนได้อย่างรอบคอบ การไม่พูดเพื่อเติมเต็มช่องว่าง แต่พูดด้วยน้ำหนักและความตั้งใจทำให้คำพูดแต่ละคำมีพลังและสร้างความเชื่อมั่น การเลือกใช้คำพูดอย่างมีสติเป็นสิ่งที่ผู้คนสังเกตได้อย่างชัดเจน และเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเสน่ห์แบบไม่เหมือนใคร นิสัยนี้ยังส่งผลต่อการตัดสินใจและการแก้ปัญหา เมื่อใดที่เราฟังมากกว่าพูด เรามีเวลาพิจารณามุมมองหลายด้าน วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับ และเข้าใจความซับซ้อนของสถานการณ์ได้ดีกว่าผู้ที่รีบร้อนตอบสนอง การฟังอย่างลึกซึ้งทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกว่าเขาได้รับการเข้าใจและยอมรับ ซึ่งสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกและยั่งยืน การฟังมากกว่าพูดไม่ใช่เพียงพฤติกรรมทางสังคม แต่เป็นสัญญาณของความฉลาดทางอารมณ์ วุฒิภาวะ และความมั่นคงภายในตัวเอง ผู้ที่ฝึกนิสัยนี้ไม่เพียงแต่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังสะท้อนถึงเสน่ห์เฉพาะตัวที่เกิดจากความเข้าใจ และความเคารพต่อผู้อื่น 2. ควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่ว่าต้องเจอสถานการณ์กดดันหรือคนที่ยั่วยุ พวกเขามักสงบและมีเหตุผล การควบคุมอารมณ์นี้ทำให้คนรอบตัวรู้สึกมั่นใจและไว้วางใจ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ถือเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ชัดเจนของผู้มีวุฒิภาวะสูง มันไม่ได้หมายถึงการเก็บกดความรู้สึก หรือแสร้งทำเป็นไม่รู้สึกอะไร แต่เป็นการรับรู้ เข้าใจ และจัดการกับอารมณ์ของตนเองอย่างมีสติ การควบคุมอารมณ์ได้ดีสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน การยอมรับความซับซ้อนของประสบการณ์ทางอารมณ์ และความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างเหมาะสม ผู้ที่มีวุฒิภาวะสูงตระหนักดีว่า การปล่อยให้อารมณ์ครอบงำสามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่เร่งรีบ หรือเกิดความขัดแย้ง การควบคุมอารมณ์จึงเป็นนกลไกสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ การติดต่อสื่อสาร และการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างราบรื่น พฤติกรรมที่เกิดจากความสงบและการจัดการอารมณ์อย่างมีสติทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และได้รับความเคารพ การควบคุมอารมณ์ยังส่งผลต่อเสน่ห์ส่วนบุคคลอย่างชัดเจน เสน่ห์นี้ไม่ได้เกิดจากคำพูดหรือการกระทำที่หวือหวา แต่เกิดจากที่ผู้คนรับรู้ถึงความมั่นคง ความน่าเชื่อถือ และความสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ การตอบสนองอย่างสมดุลต่อสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือไม่คาดคิดทำให้พวกเขาดูสงบ น่าไว้วางใจและมีอิทธิพลโดยไม่ต้องพยายาม ในมิติทางจิตวิทยา การควบคุมอารมณ์สัมพันธ์กับความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งช่วยให้ผู้ที่มีวุฒิภาวะสูงสามารถเข้าใจความรู้สึกของตนเองและของผู้อื่น การรับรู้และจัดการอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนำไปสู่การคิดเชิงวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างรอบคอบ และการตัดสินใจที่สมดุล ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงเสน่ห์เชิงจิตวิทยาที่เกิดจากความมั่นคงภายใน การควบคุมอารมณ์จึงไม่ใช่เพียงทักษะทางพฤติกรรม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเข้าใจตนเองและความเข้าใจผู้อื่น ผู้ที่ฝึกนิสัยนี้ไม่เพียงแต่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังสะท้อนถึงเสน่ห์เฉพาะตัวที่เกิดจากความเข้าใจ และความเคารพต่อผู้อื่น 3. มีความมั่นคงในตนเอง พวกเขาไม่ต้องอวดหรือขอการยอมรับ คนรอบตัวจะสัมผัสได้ถึงความมั่นคงภายใน ซึ่งสร้างเสน่ห์แบบเงียบๆ ความมั่นคงในตนเองเป็นคุณสมบัติสำคัญที่สะท้อนถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจของมนุษย์ ผู้ที่มีความมั่นคงในตนเองไม่จำเป็นต้องแสดงออกเพื่อให้คนอื่นยอมรับ พวกเขาเข้าใจคุณค่าและขีดจำกัดของตนเอง มีความชัดเจนในเป้าหมายและทิศทางชีวิต การมั่นคงนี้ไม่ได้เกิดจากความหยิ่งหรือความมั่นใจเกินเหตุ แต่เกิดจากการยอมรับตนเองทั้งด้านที่แข็งแรงและจุดที่ต้องพัฒนา ผู้ที่มีความมั่นคงในตนเองสามารถจัดการกับแรงกดดัน ความขัดแย้ง และสถานการณ์ไม่แน่นอนได้อย่างมีสติ พวกเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือความคิดเห็นของผู้อื่นมาทำให้สั่นคลอน การยืนหยัดในคุณค่าของตนเองโดยไม่ยึดติดกับการยอมรับจากผู้อื่น ช่วยให้เกิดความสงบและความมั่นคงภายใน ซึ่งเป็นพื้นฐานของเสน่ห์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน ในมิติทางจิตวิทยา ความมั่นคงในตนเองสัมพันธ์กับความฉลาดทางอารมณ์ และความเข้าใจในตัวตน เมื่อบุคคลมีความมั่นคง พวกเขาจะสามารถสื่อสารและตัดสินใจได้อย่างมั่นใจโดยไม่ถูกครอบงำด้วยความวิตกกังวลหรือความกลัว การแสดงออกที่ชัดเจนและมีสมดุลนี้ทำให้เกิดความเชื่อมั่นจากผู้คนรอบตัว ซึ่งเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่เกิดจากความมั่นคงภายใน ไม่ใช่จากการเสแสร้งหรือการพยายามดึงดูด ความมั่นคงในตนเองยังช่วยให้ผู้คนรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า พวกเขาไม่พึ่งพาความคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อยืนยันตัวตน แต่สามารถสร้างความสัมพันธ์ด้วยความเข้าใจและการเคารพซึ่งกันและกัน การยืนหยัดในความมั่นคงภายในส่งผลให้ผู้คนรอบตัวรับรู้ถึงความมั่นใจ ความสงบ และความน่าเชื่อถือทำให้เกิดแรงดึงดูดที่ไม่เหมือนใคร ความมั่นคงในตนเองเป็นสัญลักษณ์ของวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจที่ลึกซึ้ง ผู้ที่มีนิสัยนี้สามารถสร้างเสน่ห์ที่แตกต่างและยั่งยืน เพราะความน่าสนใจของพวกเขามาจากความมั่นคงภายใน ความเข้าใจตนเอง และการมีท่าทีที่สมดุลต่อโลกภายนอก
4. รู้จักตั้งขอบเขตที่เหมาะสม คนวุฒิภาวะสูงเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องตอบสนองหรือเข้าร่วม พวกเขารู้จักปกป้องพลังงานและเวลาของตัวเองอย่างชาญฉลาด การตั้งขอบเขตอย่างชัดเจนและเหมาะสม ถือเป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของผู้ที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่ใช่เพียงการปฏิเสธหรือสร้างกำแพง แต่เป็นการรับรู้ตนเอง เข้าใจความต้องการ และตัดสินใจอย่างมีสติ ว่าควรเปิดรับหรือปฏิเสธสิ่งใด ขอบเขตที่เหมาะสมเป็นเครื่องมือในการปกป้องความมั่นคงทางอารมณ์ ความคิด และความสัมพันธ์ โดยไม่ทำลายความสัมพันธ์กับผู้อื่น ผู้ที่รู้จักตั้งขอบเขตอย่างเหมาะสม มีความชัดเจนในความคาดหวังของตนเองและผู้อื่น พวกเขาตระหนักถึงขีดจำกัดของเวลา พลังงาน และทรัพยากรทางจิตใจ การกำหนดขอบเขตนี้สะท้อนถึงการให้คุณค่าแก่ตนเองอย่างแท้จริง การยืนหยัดในขอบเขตอย่างมั่นคง ไม่เพียงช่วยป้องกันความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ แต่ยังสร้างความเคารพจากผู้คนรอบตัว ความชัดเจนนี้ทำให้เกิดความสมดุล ระหว่างการมีส่วนร่วม และการรักษาความสงบภายใน ในมิติทางจิตวิทยา การตั้งขอบเขตที่เหมาะสม สัมพันธ์กับความฉลาดทางอารมณ์ ความสามารถในการอ่านสัญญาณทางสังคม และการเข้าใจความต้องการของผู้อื่นอย่างแม่นยำ การรับรู้สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ ช่วยให้บุคคลสามารถปรับตัวและตอบสนองต่อผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม ทั้งยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อความร่วมมือ ความไว้วางใจ และความสงบ เสน่ห์ที่เกิดจากการตั้งขอบเขตที่เหมาะสม จึงไม่ใช่เสน่ห์ที่โจ่งแจ้งหรือหวือหวา แต่เป็นเสน่ห์ที่เกิดจากความละเอียดอ่อน และความเข้าใจคนอื่นอย่างแท้จริง การสังเกตความละเอียดอ่อนทางจิตใจ ความสมดุล และความสามารถในการสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ และอยากอยู่ใกล้ การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ของผู้อื่น เป็นสัญลักษณ์ของความวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจที่ลึกซึ้ง เป็นรากฐานของเสน่ห์ที่ไม่ซ้ำใคร เพราะมันสะท้อนถึงความมั่นคง ความสมดุล และความเข้าใจตนเองในทุกมิติของชีวิต 5. ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ของคนอื่น แม้เป็นเรื่องเล็ก เช่น การจำชื่อ น้ำเสียง หรือสิ่งที่ชอบ คนวุฒิภาวะสูงมักสังเกต และทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ และได้รับความสนใจจริง ๆ ความสามารถในการสังเกตรายละเอียดเล็กๆ ของคนรอบข้าง สะท้อนถึงความละเอียดอ่อนทางอารมณ์ และความเข้าใจในมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ผู้ที่มีวุฒิภาวะสูง มักให้ความสำคัญกับความรู้สึก แรงจูงใจ และสัญญาณที่ละเอียดอ่อนที่มักถูกมองข้าม การใส่ใจรายละเอียดเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความอยากรู้หรือการควบคุมผู้อื่น แต่เป็นการสะท้อนถึงความใส่ใจ การเคารพ และความเข้าใจที่แท้จริง นิสัยนี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีคุณค่า เพราะเมื่อบุคคลสังเกตรายละเอียดเล็กๆ และให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้น ผู้อื่นจะรับรู้ได้ถึงความสนใจและความเอาใจใส่ ความใส่ใจแบบนี้สร้างความเชื่อมั่นและความผูกพันอย่างลึกซึ้ง เพราะมันสื่อสารโดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดว่า คนคนนั้นมีค่า และได้รับความสำคัญ ในมิติทางจิตวิทยา การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ของคนอื่น สัมพันธ์กับความฉลาดทางอารมณ์ ความสามารถในการอ่านสัญญาณทางสังคม และการเข้าใจความต้องการของผู้อื่นอย่างแม่นยำ การรับรู้สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ ช่วยให้บุคคลสามารถปรับตัวและตอบสนองต่อผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม ทั้งยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อความร่วมมือ ความไว้วางใจ และความสงบ เสน่ห์ที่เกิดจากการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ จึงไม่ใช่เสน่ห์ที่โจ่งแจ้งหรือหวือหวา แต่เป็นเสน่ห์ที่เกิดจากความละเอียดอ่อน และความเข้าใจคนอื่นอย่างแท้จริง การสังเกตรายละเอียดเล็กๆ แสดงถึงความอ่อนโยนทางจิตใจ ความสมดุล และความสามารถในการสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ และอยากอยู่ใกล้ การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ของผู้อื่น เป็นสัญลักษณ์ของความวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจที่ลึกซึ้ง เป็นรากฐานของเสน่ห์ที่ไม่ซ้ำใคร เพราะมันสะท้อนถึงความมั่นคง ความสมดุล และความเข้าใจตนเองในทุกมิติของชีวิต การเลือกคำพูดอย่างรอบคอบ เป็นหนึ่งในเครื่องหมายของความวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจที่ลึกซึ้ง ผู้ที่มีนิสัยนี้ตระหนักดีว่าคำพูดแต่ละคำมีพลัง ทั้งสามารถสร้างความเข้าใจ ความเชื่อมั่น หรือแม้กระทั่งความขัดแย้ง การใช้คำพูดด้วยความตั้งใจและความระมัดระวัง สะท้อนถึงความสามารถในการสื่อสารอย่างชาญฉลาด และการควบคุมอารมณ์ภายใน ผู้ที่เลือกคำพูดอย่างรอบคอบ มักไม่รีบร้อนตอบสนองหรือพูดโดยอาศัยอารมณ์ชั่ววูบ พวกเขามีทักษะในการฟัง วิเคราะห์ และประเมินบริบทก่อนจะใช้ถ้อยคำ การไตร่ตรองก่อนพูดไม่เพียงทำให้คำพูดมีพลังและน้ำหนัก แต่ยังทำให้ผู้คนรอบตัวรับรู้ถึงความมั่นคง ความชัดเจน และความเคารพต่อผู้อื่น
ในมิติทางจิตวิทยา การเลือกคำพูดอย่างรอบคอบ สัมพันธ์กับความฉลาดทางอารมณ์ และความเข้าใจตนเอง บุคคลที่มีนิสัยนี้สามารถสื่อสารความคิด ความรู้สึก และเจตนาได้อย่างชัดเจน โดยไม่ทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่น การใช้คำพูดด้วยความระมัดระวัง ยังช่วยลดความเข้าใจผิด ความตึงเครียด และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง เสน่ห์ที่เกิดจากการเลือกคำพูดอย่างรอบคอบ เป็นเสน่ห์ที่ละเอียดอ่อน แต่ทรงพลัง มันสะท้อนถึงความมั่นคง ความสมดุล และความใส่ใจต่อผู้อื่น ผู้ที่สื่อสารด้วยถ้อยคำที่คิดมาอย่างรอบคอบ มักสร้างความเชื่อถือและความเคารพโดยไม่ต้องพยายาม การเลือกคำพูดอย่างรอบคอบจึงเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้มีวุฒิภาวะสูง โดดเด่นและมีเสน่ห์เฉพาะตัว การเลือกคำพูดอย่างรอบคอบไม่ใช่เพียงทักษะการสื่อสาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเข้าใจตนเอง ความเข้าใจผู้อื่น และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า เป็นนิสัยที่สะท้อนถึงเสน่ห์แบบไม่เหมือนใคร เพราะเกิดจากความมั่นคงภายใน ความรอบคอบ และความฉลาดทางอารมณ์
7. รู้จักให้อภัยและไม่จดจำความผิดพลาดของคนอื่น การไม่ยึดติดกับความโกรธหรืออารมณ์ลบทำให้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ การให้อภัยและการไม่จดจำความผิดพลาดของผู้อื่น สะท้อนถึงความลึกซึ้งของวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจอย่างชัดเจน ผู้ที่มีนิสัยนี้เข้าใจว่าการเก็บความโกรธหรือความผิดพลาดในใจ ไม่เพียงสร้างความทุกข์ให้ตนเอง แต่ยังเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์และการเติบโตทางสังคม การให้อภัยจึงเป็นทั้งการปลดปล่อยตนเอง และการเคารพต่อผู้อื่น บุคคลที่มีวุฒิภาวะสูง ตระหนักว่าการยึดติดกับความผิดพลาดของผู้อื่น ไม่ได้ช่วยให้ใครดีขึ้น แต่กลับทำลายความไว้วางใจและความสัมพันธ์ การไม่จดจำความผิดพลาด เป็นการสร้างพื้นที่สำหรับการเริ่มต้นใหม่ ทั้งในแง่ของการสื่อสาร ความร่วมมือ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน การให้อภัยอย่างแท้จริง ไม่ได้หมายถึงการลืม หรือยอมรับความไม่ถูกต้อง แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ให้ความผิดพลาดนั้น มาควบคุมอารมณ์หรือความคิดของตน ในมิติทางจิตวิทยา การให้อภัยและไม่จดจำความผิดพลาด เกี่ยวข้องกับความฉลาดทางอารมณ์ การเข้าใจและจัดการกับอารมณ์ของตนเอง รวมถึงความสามารถในการมองผู้อื่นด้วยมุมมองที่สมดุล บุคคลที่มีนิสัยนี้สามารถรักษาความสงบภายใน แม้ต้องเผชิญกับความไม่สมบูรณ์ หรือความผิดพลาดของผู้อื่น การปล่อยวางความโกรธหรือความแค้น สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ และทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เสน่ห์ที่เกิดจากการให้อภัย และไม่จดจำความผิดพลาดของผู้อื่น เป็นเสน่ห์แบบละเอียดอ่อน แต่ทรงพลัง มันสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความเข้าใจตนเอง และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจและความเคารพ การให้อภัยทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกปลอดภัย สบายใจ และมีแรงดึงดูดทางจิตวิทยาที่ไม่ซ้ำใคร การรู้จักให้อภัย และไม่จดจำความผิดพลาดของผู้อื่น เป็นสัญลักษณ์ของวุฒิภาวะทางอารมณ์ และความเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เป็นนิสัยที่สะท้อนถึงเสน่ห์เฉพาะตัว เพราะเกิดจากความมั่นคงภายใน ความเข้าใจตนเอง และความสามารถในการรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าอย่างยั่งยืน 8. ไม่แข่งขันเพื่อเด่นเหนือคนอื่น พวกเขาไม่จำเป็นต้องชนะทุกอย่าง แต่เน้นการเติบโตและพัฒนาตัวเอง คนรอบตัวจึงรู้สึกว่าพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าคู่แข่ง ความสามารถในการอยู่โดยไม่ต้องแข่งขันเพื่อเหนือกว่าผู้อื่น เป็นสัญลักษณ์ของวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจที่ลึกซึ้ง ผู้ที่มีนิสัยนี้ไม่จำเป็นต้องสร้างภาพ หรือยืนยันตัวตนผ่านความเหนือกว่า แต่เข้าใจคุณค่าและความสามารถของตนเองอย่างมั่นคง การไม่แข่งขันเพื่อเด่นเหนือคนอื่น สะท้อนถึงความสงบภายใน ความมั่นคง และความพอใจในตัวเองอย่างแท้จริง บุคคลที่มีวุฒิภาวะสูง ตระหนักว่าการแข่งขันเพื่อความเหนือกว่าผู้อื่น มักนำไปสู่ความตึงเครียด ความอิจฉา และความไม่สมดุลทางจิตใจ พวกเขาเลือกที่จะมุ่งเน้นการพัฒนาตนเอง การตั้งเป้าหมายส่วนตัว และการสร้างความสำเร็จบนพื้นฐานของความเข้าใจ และความพอใจในชีวิต การไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นทำให้เกิดความชัดเจนในเป้าหมาย และความสัมพันธ์ที่มั่นคง ในมิติทางจิตวิทยา การไม่แข่งขันเพื่อเด่นเหนือผู้อื่น สัมพันธ์กับความฉลาดทางอารมณ์ และความเข้าใจตนเอง บุคคลที่มีนิสัยนี้สามารถควบคุมแรงกระตุ้นทางอารมณ์ เช่น ความอิจฉา ความหึงหวง หรือความต้องการยืนยันตัวตน พวกเขาให้คุณค่ากับความสงบภายใน การร่วมมือ และการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อความไว้วางใจ การไม่แข่งขันเพื่อเด่นเหนือผู้อื่น จึงสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมีคุณค่า เสน่ห์ที่เกิดจากการไม่แข่งขันเพื่อเด่นเหนือผู้อื่น เป็นเสน่ห์ที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง มันสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความเข้าใจตนเอง และความสามารถในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างราบรื่น การไม่พยายามเอาชนะหรือเหนือกว่าผู้อื่นทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจ ปลอดภัย และมีแรงดึงดูดทางจิตวิทยาที่ไม่ซ้ำใคร การไม่แข่งขันเพื่อเด่นเหนือผู้อื่น เป็นสัญลักษณ์ของวุฒิภาวะทางอารมณ์ และความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ เป็นนิสัยที่สะท้อนถึงเสน่ห์เฉพาะตัว เพราะเกิดจากความมั่นคงภายใน ความเข้าใจตนเอง และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลและยั่งยืน 9. มีอารมณ์ขวัญแบบเข้าใจคน ไม่ใช่อารมณ์ขวัญที่ล้อหรือทำร้ายใคร แต่เป็นอารมณ์ขวัญที่ผ่อนคลายและเข้าใจสถานการณ์ทำให้บรรยากาศรอบตัวสบายและสนุก อารมณ์ขวัญเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงความสนุกสนานหรือความบันเทิง แต่สำหรับผู้ที่มีวุฒิภาวะสูง อารมณ์ขวัญที่แท้จริง สะท้อนถึงความเข้าใจในมนุษย์อย่างลึกซึ้ง และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์อย่างสมดุล อารมณ์ขวัญประเภทนี้ไม่ได้มุ่งหวังให้ตนเองโดดเด่น หรือทำให้ผู้อื่นเสียหน้า แต่เป็นวิธีสื่อสารเชิงบวก ที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวผ่อนคลาย และสร้างความเชื่อมโยง ผู้ที่มีอารมณ์ขวัญแบบเข้าใจคน ตระหนักถึงขอบเขตและบริบทของสถานการณ์ พวกเขาใช้ความรอบคอบและความละเอียดอ่อนในการสื่อสารทำให้คำพูดตลก หรือมุกที่ใช้สามารถสร้างรอยยิ้ม และความสบายใจโดยไม่ทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่น การมีอารมณ์ขวัญแบบนี้ สะท้อนถึงความฉลาดทางอารมณ์ ความสามารถในการอ่านความรู้สึกและบริบททางสังคม และความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ ในมิติทางจิตวิทยา อารมณ์ขวัญแบบเข้าใจคน สัมพันธ์กับความมั่นคงภายใน และความสามารถในการควบคุมอารมณ์ บุคคลที่มีนิสัยนี้สามารถผ่อนคลายความตึงเครียดทั้งของตนเอง และของผู้อื่นได้ การใช้มุกหรือคำพูดที่มีอารมณ์ขวัญอย่างเหมาะสม ช่วยสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย และเอื้อต่อความร่วมมือ ความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เสน่ห์ที่เกิดจากการมีอารมณ์ขวัญแบบเข้าใจคน เป็นเสน่ห์ที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง มันสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความเข้าใจผู้อื่น และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าอย่างมีคุณค่า การมีอารมณ์ขวัญแบบเข้าใจคน เป็นสัญลักษณ์ของวุฒิภาวะทางอารมณ์ และความเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เป็นนิสัยที่สะท้อนถึงเสน่ห์เฉพาะตัว เพราะเกิดจากความมั่นคงภายใน ความรอบคอบ และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจและความสบายใจ 10. เรียนรู้จากความผิดพลาดและเงียบๆพัฒนาตัวเอง พวกเขาใช้เวลาสังเกต ปรับตัว และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องประกาศ ทำให้ความสามารถและความน่าสนใจเพิ่มขึ้นแบบเงียบๆ ความสามารถในการเรียนรู้จากความผิดพลาด และพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆ เป็นสัญลักษณ์ของวุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตใจที่ลึกซึ้ง ผู้ที่มีนิสัยนี้ไม่ต้องการแสดงความสำเร็จหรือความเก่งกาจให้ใครเห็น แต่เลือกที่จะใช้ความสงบและความตั้งใจในการปรับปรุงตนเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาตระหนักว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ และการพัฒนาที่แท้จริง เกิดจากการสังเกต การสะท้อนตนเอง และการนำบทเรียนมาปรับใช้ ผู้ที่เงียบๆพัฒนาตัวเองมีความอดทน และมีวิธีคิดเชิงวิเคราะห์ พวกเขาไม่ถูกอารมณ์หรือความภาคภูมิใจของตนเองครอบงำ แต่สามารถมองความผิดพลาดด้วยมุมมองที่เป็นกลาง เข้าใจสาเหตุ และกำหนดแนวทางในการปรับปรุงอย่างชัดเจน การเรียนรู้อย่างเงียบๆทำให้พวกเขาสะสมความรู้และประสบการณ์ โดยไม่ต้องแข่งขันหรือเปรียบเทียบกับผู้อื่น การเรียนรู้จากความผิดพลาด สัมพันธ์กับความฉลาดทางอารมณ์ และความสามารถในการพัฒนาตนเอง บุคคลที่มีนิสัยนี้สามารถจัดการกับความล้มเหลวโดยไม่สร้างความเครียดทางอารมณ์ การปรับตัวและพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆทำให้เกิดความมั่นคงทางอารมณ์ ความเชื่อมั่น และทักษะในการแก้ปัญหาที่เฉียบแหลมและรอบคอบ เสน่ห์ที่เกิดจากนิสัยนี้เป็นเสน่ห์แบบละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง มันสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความรอบคอบ และความสามารถในการเติบโตโดยไม่ต้องอวดอ้าง การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆทำให้ผู้คนรอบตัวรับรู้ถึงความน่าเชื่อถือ ความสงบ และเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง